สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ
รู้แล้ว เอส กันตพงศ์ป่วยเป็นอะไร หลังฟื้นขึ้นมาราวปาฏิหาริย์ เผยสาเหตุที่แท้จริง เอส กันตพงศ์ป่วยเป็นอะไร นอนโรงพยาบาลมานานกว่า 45 วัน หมดสติไป 8 วัน แต่ฟื้นตัวขึ้นมาราวกับปาฏิหาริย์ จากกรณีข่าวดังอย่างหนุ่มเอส กันตพงศ์ บำรุงรักษ์ วูบหมดสติกลางงานดีเบตไปตั้งแต่เมื่อวันที่ 9 พฤษภาคม พุทธศักราช 2566 และทางด้านคริสตี้ คริสติน่า ภรรยาของเอส กันตพงศ์ได้ออกมาอัปเดตอาการของสามีเป็นระยะระยะ จนกระทั่งมีภาพเอส กันตพงศ์นั้นลุกขึ้นมายกมือไหว้ ซึ่งทำเอาหลายคนสงสัยว่าเป็นภาพเก่าหรือไม่ ล่าสุดวันนี้ วันที่ 22 มิถุนายน พุทธศักราช 2566 ด้านคริสตี้ภรรยาของเอส กันตพงศ์และทีมแพทย์ ตั้งโต๊ะแถลงการณ์ของเอส กันตพงศ์ว่าอาการป่วยของเอส กันตพงศ์เป็นภาวะกล้ามเนื้อหัวใจอักเสบเฉียบพลันขั้นรุนแรง การทำงานของหัวใจผิดปกติ คือการเต้นของหัวใจผิดจังหวะขั้นรุนแรง ณ ขณะที่คุณเอสอยู่ในภาวะวิกฤตอย่างมาก หลังจากที่รักษาและให้ยาผู้ป่วยมีการตอบสนอง และค่อยๆลดการใช้เครื่องช่วยหายใจและพยุงชีพ วันที่ 22 มิถุนายน การทำงานของผู้ป่วยกลับมาใกล้เคียงปกติ แต่ยังต้องรอดูอาการใกล้ชิดจากทีมแพทย์ผู้ชำนาญ ขณะนี้การทำงานของไตกลับมาดีขึ้น ผู้ช่วยในการฟื้นตัวภาวะรับรู้ และดีขึ้นตามลำดับ และในขณะนี้ที่เกิดเหตุการณ์ชักประวัติประมาณ 20 นาที ถึงขั้นที่หมดสติ และนับจากวันนั้นหมดสติไป 20 วัน อาการโดยรวมไม่มีสภาวะวิกฤตใดๆหลงเหลือในตัวคนไข้แล้ว ตอนนั้นยังฟื้นตัวอยู่ เขาอยู่ในสภาวะสับสน จำภรรยาไม่ได้ และเชื่อว่านี่คือปาฏิหาริย์ที่เอสฟื้นขึ้นมาได้ ซึ่งตอนนี้ต้องฟื้นตัวในระยะยาวอย่างต่อเนื่องต่อไป และตอนนี้ได้พักรักษาตัวอยู่ในห้องผู้ป่วยปกติ และทำกายภาพบำบัด ขอบคุณแหล่งข่าวจากทีนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ